<laughs> ไม่มีคำพูดครับ <laughs> ขอโทษครับขอโทษแทนมีโชคเลย
ไม่มีข้อแก้ตัวครับ ยอมรับสภาพครับ
เป็นไงครับเกมมาช่วงของเราวันนี้ครับ
ก็ตั้งใจครับ แต่ว่า ผมก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
ยกสี่กลางยกสี่ถือว่าทำได้ดีต้นยกสี่ แล้วปลายยกสี่เกิดอะไรขึ้นครับ
เจ็บขานิดนึงครับ
อืม
เจ็บข้อเท้า
ข้างไหนครับข้างไหน
เข้าข้อพอดีครับ
จังหวะโดนอะไรครับจังหวะ
น่าจะโดนศอกครับ
เตะไปโดนศอก
แล้วพอรู้ว่ากลางยกสี่มันเร่งจนเป็นรอบจนเบียดละ
ครับ
จนเบียดละเสียดายไหม
เสียดายครับเสียดายครับ ขอโทษแฟนมวยนะครับ
เมื่อกี้อาชีพเท่า
ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นไฟนี้ทำเต็มที่แล้วครับยอมรับสภาพ
อาชีพเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ครับ อาชีพเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ครับ
มี น่าจะขั้นต่ำไม่50,000นะครับ
เสียดายนะครับ
เสียดายครับเสียดาย
คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างน้องเพชรเอาไทย
ก็ แข็งแรงอยู่ครับ
โตไว ตอนอยู่117
มีโชคเป็นที่เท่าไหร่แล้ว
25
25สภาพร่างกายตอนนี้กลับมานี่ว่ายังแก้เกิดไม่ได้นะ
ยังเลยครับ
สภาพร่างกายเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็
ดี
มั่นใจอยู่นะครับว่าร่างกาย ได้อยู่
เป็นเพราะว่าเราหยุดไปนานไหมตั้งแต่เดือนสิงหาไฟล่าสุดที่เราชกไว้เกี่ยวกันไหมกับสภาพร่างกายวันนี้
ครับ มันก็
มันก็มีส่วนนะ
มีส่วนนะครับแต่ก็ซ้อมมาเต็มที่อยู่ครับ
เพราะมันเต็มที่ คิดว่าวันนี้นี่เกมบนเวทีนี่จังหวะไหนที่ทำให้เราพลาดท่าแพ้วันนี้ครับ
น่าจะถอยเยอะกัน ติดถอยครับ
น้องมีอะไรอยากพูดกับแฟนมวยทั่วประเทศที่เชียร์วันนี้หน่อยไหมครับผม
ก็ ขอโทษทุกคนครับที่ทำให้ผิดหวังครับผม ขอโทษเต็มที่แล้วครับ
โอเคครับน้องเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผม
ขอบคุณครับ